สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมชาย ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับสำคัญ ที่จะช่วยให้ผู้สูงวัยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการอักเสบ อาการตะคริว และการนอนหลับ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยมากในผู้สูงอายุ เมื่อเดือนที่แล้วมีคุณป้าวัย 65 ปี มาพบผมที่คลินิก เธอบ่นว่าทั้งปวดตามข้อ นอนไม่หลับ และมักมีอาการตะคริวกลางดึก จนทำให้ชีวิตประจำวันแทบจะเป็นไปไม่ได้ คุณป้าเล่าว่าได้ลองทานยาแก้ปวดมาหลายขนาน แต่ก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน ผมเข้าใจดีว่าหลายท่านคงกำลังประสบปัญหาคล้ายๆกัน และอาจรู้สึกท้อใจที่ยังหาทางออกไม่เจอ แต่วันนี้ผมมีวิธีการที่น่าสนใจมาแบ่งปัน เป็นเคล็ดลับที่ผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาดั้งเดิม กับความรู้ทางการแพทย์สมัยใหม่ หลังจากแนะนำวิธีการเหล่านี้ให้กับคุณป้าท่านนั้น ผลลัพธ์ที่ได้ทำให้ผมประหลาดใจมาก ภายในเวลาเพียง2 สัปดาห์ อาการปวดข้อของเธอดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การนอนหลับก็มีคุณภาพมากขึ้น และที่สำคัญ เธอไม่มีอาการตะคริวรบกวนกลางดึกอีกเลย จากประสบการณ์การดูแลผู้ป่วยสูงอายุมากกว่า 20 ปี ผมพบว่าการอักเสบเรื้อรัง ความตึงของกล้ามเนื้อ และการนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพ เป็นปัญหาหลักที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมของผู้สูงวัย แต่ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิธีการแก้ปัญหาเหล่านี้ ผมอยากให้ทุกท่านช่วยคอมเมนต์ การแก้ปัญหาสุขภาพที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้อาจฟังดูเรียบง่ายเกินไป แต่มีหลักการทางวิทยาศาสตร์รองรับอย่างแน่นหนัน เริ่มจากเคล็ดลับแรก การใช้สมุนไพรต้านอักเสบ ขมิ้นชัน และขิง ไม่ใช่แค่เครื่องเทศในครัวเท่านั้น แต่เป็นยาอายุวัฒนาที่มีพลังมหาศาล มีสารเคอร์คูมินที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบได้ดี ไม่แพ้ยาแก้ปวดทั่วไป ส่วนขิงมีสารจินเจอรอลที่ช่วยบรรเทาอาการปวดและลดการอักเสบได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อนำสมุนไพรทั้งสองชนิดมาผสมกัน จะเกิดปฏิกิริยาเสริมฤทธิ์กัน หรือที่เรียกว่า synergistic effect ทำให้ประสิทธิภาพในการต้านการอักเสบเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ ผมมักแนะนำให้ผู้ป่วยชงเป็นชาดื่มวันละ2 ครั้ง เช้าและเย็น คุณป้าท่านหนึ่งที่มาพบผมเล่าว่า หมอคะ แต่ก่อนดิฉันกินยาแก้ปวดเกือบทุกวัน แต่พอได้ลองดื่มชาสมุนไพรตามที่หมอแนะนำอาการปวดข้อดีขึ้นมาก ตอนนี้แทบไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวดเลย เคล็ดลับที่ 2 คือการยืดกล้ามเนื้อเพื่อป้องกันตะคริว ปัญหาตะคริวในผู้สูงวัยมักเกิดจากกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงและขาดความยืดหยุ่น โดยเฉพาะบริเวณน่องและฝ่าเท้า การยืดกล้ามเนื้อก่อนนอนจึงเป็นวิธีป้องกันที่ได้ผลดีมาก ท่ายืดที่ผมแนะนำคือ การนั่งเหยียดขาจับปลายเท้าเอาเข้าหาตัว ค้างไว้ 30 วินาที ทำซ้ำ 3 ครั้ง ท่านี้จะช่วยยืดกล้ามเนื้อน่องและเอ็นร้อยหวาย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มักเกิดอาการตะคริวบ่อยที่สุด คุณลุงท่านหนึ่งที่มาพบผมเล่าว่า หลังจากทำท่ายืดนี้เป็นประจำทุกคืน อาการตะคริวที่เคยรบกวนการนอนหายไปเลยสำหรับเคล็ดลับสุดท้าย เรื่องการนอนหลับ ผมอยากให้ทุกท่านเข้าใจก่อนว่า การนอนหลับที่ดีไม่ได้วัดแค่จำนวนชั่วโมง แต่อยู่ที่คุณภาพของการนอนด้วย โดยเฉพาะการนอนหลับลึก หรือที่เรียกว่า deep sleep ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายจะซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเองได้ดีที่สุด ผมแนะนำให้ดื่มนมอุ่นผสมกล้วยบดก่อนนอน1ชั่วโมง เพราะในนมและกล้วยมีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าทริปโตเฟน ซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนเป็นสารเซโรโทนินและเมลาโทนิน ฮอร์โมนที่ช่วยให้หลับสบาย นอกจากนี้การงดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน 30 นาทีก็สำคัญมาก เพราะแสงสีฟ้าจากหน้าจอจะไปรบกวนการผลิตเมลาโทนินของร่างกายทำให้นอนหลับยากขึ้น บอกผมว่าพอเลิกเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนแล้วดื่มนมกล้วยแทน หลับสบายขึ้นมาก ตื่นมาก็สดชื่น ทั้ง 3 เคล็ดลับนี้อาจดูเรียบง่าย แต่มีงานวิจัยทางการแพทย์รองรับมากมาย การศึกษาในวารสาร Journal of Clinical Medicine พบว่าสารเคอร์คูมินในขมิ้นชัน ช่วยลดการอักเสบได้ถึง 60%เมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง และการโยเกรดกล้ามเนื้อก่อนนอนช่วยลดอาการตะคริวได้ถึง 80%ใน 2 สัปดาห์ อย่างไรก็ตาม มีข้อควรระวังสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว โดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้สมุนไพร และหากมีอาการปวดรุนแรงผิดปกติ ควรพบแพทย์ทันที เพราะอาจเป็นสัญญาณของโรคที่ต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน จากประสบการณ์ของผมการรักษาแบบองค์รวมให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ลองมาดูกรณีของคุณสมศรีวัย 68 ปี ที่มาพบผมด้วยอาการปวดข้อรุนแรง เธอเคยลองทานยาแก้ปวดหลายชนิด แต่ก็ได้ผลเพียงชั่วคราว หลังจากที่แนะนำให้เธอใช้ทั้ง 3 วิธีร่วมกัน คือดื่มชาสมุนไพรทำท่ายืด และปรับการนอน ภายในเวลาเพียง 3 สัปดาห์ อาการของเธอดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ เธอบอกว่า หมอคะ ตอนแรกดิฉันไม่เชื่อว่าวิธีง่ายๆ แบบนี้จะได้ผล แต่ตอนนี้ดิฉันกลับมาทำงานบ้านได้ เล่นกับหลานได้ ชีวิตกลับมามีความสุขอีกครั้ง สิ่งที่น่าสนใจคือ วิธีการเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาอาการเท่านั้น แต่ยังช่วยฟื้นฟูร่างกายในระยะยาว การลดการอักเสบด้วยสมุนไพรช่วยให้ข้อต่อฟื้นตัว การยืดกล้ามเนื้อช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความยืดหยุ่น และการนอนหลับที่ดีช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ เคล็ดลับเพิ่มเติมที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพของวิธีการเหล่านี้คือ การดื่มน้ำอย่างเพียงพอ อย่างน้อยวันละ 8 แก้ว เพราะน้ำช่วยในการขับสารอักเสบออกจากร่างกาย และการเดินเบาๆ วันละ 15 ถึง 20 นาที เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด คุณลุงท่านหนึ่งที่มาพบผมเล่าว่า เมื่อก่อนแกเคยคิดว่าต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดไปตลอดชีวิต แต่หลังจากทำตามคำแนะนำเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ ตอนนี้แกสามารถกลับไปทำสวนที่เป็นงานอดิเรกที่รักได้อีกครั้ง นี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า อายุไม่ใช่อุปสรรคต่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดี หลายท่านอาจสงสัยว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าวิธีการเหล่านี้ได้ผล คำตอบคือให้สังเกตอาการและคุณภาพชีวิตของตัวเอง โดยเฉพาะในช่วง 2-3 สัปดาห์แรก ลองจดบันทึกระดับความเจ็บปวด คุณภาพการนอนและความถี่ของอาการตะคริว เพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลง ที่สำคัญต้องเข้าใจว่าไม่มีวิธีการใดที่เหมาะกับทุกคนเหมือนกันหมด บางท่านอาจต้องปรับเปลี่ยนวิธีการให้เหมาะกับตัวเอง เช่นถ้าดื่มนมไม่ได้ อาจเปลี่ยนเป็นกล้วยบดผสมน้ำผึ้งแทน หรือถ้าท่ายืดบางท่าทำไม่ไหว ก็สามารถปรับให้ง่ายลงได้ ผมมักย้ำกับคนไข้เสมอว่า การดูแลสุขภาพไม่ใช่การวิ่ง 100 เมตร แต่เป็นการวิ่งมาราธอน ต้องใช้ความอดทนและความสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ที่ดีจะค่อยๆเกิดขึ้น และเมื่อทำจนเป็นนิสัย มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันโดยอัตโนมัติ เรามาสรุปขั้นตอนสำคัญกันอีกครั้ง 1. ดื่มชาขมิ้นผสมขิงวันละ2 ครั้ง เช้าและเย็น 2. ทำท่ายืดกล้ามเนื้อน่องและฝ่าเท้าก่อนนอน 3. ดื่มนมอุ่น ผสมกล้วยบด และงดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน ลองเริ่มทำตามวิธีการเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้ และแบ่งปันวิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณรักที่กำลังประสบปัญหาคล้ายกัน เพราะบางครั้งวิธีการง่ายๆที่เราคิดว่าธรรมดา อาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดก็ได้ ในวิดีโอหน้า ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพข้อและกระดูกสำหรับผู้สูงวัย รวมถึงอาหารที่ควรรับประทานและควรหลีกเลี่ยง อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ ผมขอย้ำอีกครั้งว่า ถึงแม้วิธีการที่แนะนำไปจะดูเรียบง่าย แต่ประสิทธิภาพนั้นได้รับการพิสูจน์แล้วทั้งจากงานวิจัยและประสบการณ์การรักษาผู้ป่วยจริง อย่างไรก็ตาม หากท่านมีโรคประจำตัว หรือกำลังทานยาประจำอยู่ ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนเริ่มใช้วิธีการเหล่านี้ ที่สำคัญที่สุด อย่าลืมว่าการดูแลสุขภาพเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต เพราะสุขภาพที่ดีจะช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ทำกิจกรรมที่รัก และใช้เวลากับครอบครัวได้อย่างมีคุณภาพ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ จบวิดีโอ คำเตือนสำคัญ เนื้อหาในวิดีโอนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ทั่วไปเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำทางการแพทย์โดยตรง หากมีปัญหาสุขภาพ กรุณาปรึกษาแพทย์ของท่านโดยตรง การดื่มชาสมุนไพรต้านอักเสบที่ผมแนะนำนั้น มีงานวิจัยรองรับมากมาย การศึกษาในวารสาร Journal of Clinical Medicine พบว่าสารเคอร์คูมินในขมิ้นชันสามารถลดการอักเสบได้ถึง 60%เมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเมื่อผสมกับขิงจะเกิดปฏิกิริยาเสริมฤทธิ์กัน คุณป้าท่านหนึ่งที่มาพบผม เล่าว่าเธอเคยทานยาแก้ปวดเกือบทุกวัน แต่หลังจากเริ่มดื่มชาสมุนไพรตามที่แนะนำอาการปวดข้อดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จนแทบไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวดอีกเลยสำหรับเรื่องการยืดกล้ามเนื้อเพื่อป้องกันตะคริว มีการศึกษาพบว่าการทำท่ายืดก่อนนอน สามารถลดอาการตะคริวได้ถึง 80% ภายใน 2 สัปดาห์ ที่สำคัญคือต้อง TO อย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอ ผมจะอธิบายวิธีการยืดกล้ามเนื้อที่ถูกต้อง นั่งบนพื้นราบ เหยียดขาตรง ใช้ผ้าขนหนูหรือสายยางยืดคล้องที่ปลายเท้า ค่อยๆดึงปลายเท้าเข้าหาตัว จนรู้สึกตึงที่น่องเล็กน้อย ค้างไว้ 30 วินาที แล้วค่อยๆผ่อนคลาย ทำซ้ำ3ครั้งต่อขา คุณลุงวัย 70 ปีท่านหนึ่ง หลังจากทำท่ายืดนี้เป็นประจำทุกคืน เล่าให้ผมฟังว่า หมอครับ ผมแทบไม่เชื่อว่าท่าง่ายๆแบบนี้จะช่วยได้ขนาดนี้ เมื่อก่อนผมต้องตื่นมาเพราะตะคริวเกือบทุกคืน แต่ตอนนี้หลับสบายตลอดคืนเลย เรื่องการนอนหลับนั้น การดื่มนมอุ่นผสมกล้วยบดก่อนนอน ไม่ใช่แค่ความเชื่อโบราณ มีหลักการทางวิทยาศาสตร์รองรับ ในนมและกล้วยมีกรดอะมิโนทริปโตเฟน ซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนเป็นสารเซโรโทนินและเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมวงจรการนอนหลับ การศึกษาพบว่าการดื่มนมอุ่นก่อนนอน1ชั่วโมง ช่วยเพิ่มคุณภาพการนอนได้ถึง 40% คุณป้าท่านหนึ่งที่มาพบผมเล่าว่า หมอคะ ตอนแรกดิฉันก็ไม่เชื่อหรอกว่าแค่ดื่มนมกับกล้วยจะช่วยได้ แต่พอทำตามที่หมอแนะนำ รวมถึงเลิกเล่นโทรศัพท์ก่อนนอน ตอนนี้หลับสบายมาก ตื่นมาก็สดชื่น ไม่ง่วงระหว่างวันเหมือนแต่ก่อน การงดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอนสำคัญมาก เพราะแสงสีฟ้าจากหน้าจอจะไปรบกวนการผลิตเมลาโทนินของร่างกาย งานวิจัยพบว่าการใช้โทรศัพท์มือถือก่อนนอน ลดระดับเมลาโทนินลงถึง 50% ทำให้นอนหลับยาก และคุณภาพการนอนแย่ลง เคล็ดลับเพิ่มเติมที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพของทั้ง 3 วิธีคือ การดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ 8 แก้ว น้ำไม่เพียงช่วยขับสารอักเสบออกจากร่างกาย แต่ยังช่วยหล่อลื่นข้อต่อ และกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดด้วย นอกจากนี้ การเดินเบาๆ วันละ 15-20 นาทีก็มีส่วนสำคัญ การเคลื่อนไหวแบบเบาๆ จะกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ช่วยนำออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงกล้ามเนื้อและข้อต่อ ทำให้การฟื้นฟูเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณลุงวัย 75 ปีท่านหนึ่ง บอกผมว่า ผมเคยคิดว่าต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดไปจนวันตาย แต่พอได้ลองทำตามที่หมอแนะนำ ทั้งดื่มชาสมุนไพร ยืดกล้ามเนื้อ ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นสารเซโรโทนินและเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมวงจรการนอนหลับและอารมณ์ การศึกษาพบว่าการรับประทานอาหารที่มีทริปโตเฟนสูงก่อนนอน 1 ชั่วโมง ช่วยเพิ่มคุณภาพการนอนได้ถึง 40%คุณป้าท่านหนึ่งที่มาพบผมเล่าว่า หมอคะ ตอนแรกดิฉันก็ไม่เชื่อหรอก ว่าแค่ดื่มนมกับกล้วยจะช่วยได้ แต่พอทำตามที่หมอแนะนำรวมถึงเลิกเล่นโทรศัพท์ก่อนนอน ตอนนี้หลับสบายมาก ตื่นมาก็สดชื่นไม่ง่วงระหว่างวันเหมือนแต่ก่อน การงดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอนสำคัญมาก เพราะแสงสีฟ้าจากหน้าจอจะไปรบกวนการผลิตเมลาโทนินของร่างกาย งานวิจัยพบว่าการใช้โทรศัพท์มือถือก่อนนอน ลดระดับเมลาโทนินลงถึง 50%ทำให้นอนหลับยาก และคุณภาพการนอนแย่ลง เคล็ดลับเพิ่มเติมที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพของทั้ง 3 วิธีคือ การดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ 8 แก้ว น้ำไม่เพียงช่วยขับสารอักเสบออกจากร่างกาย แต่ยังช่วยหล่อลื่นข้อต่อ และกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดด้วย นอกจากนี้การเดินเบาๆ วันละ 15-20 นาทีก็มีส่วนสำคัญ การเคลื่อนไหวแบบเบาๆ จะกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ช่วยนำออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงกล้ามเนื้อและข้อต่อ ทำให้การฟื้นฟูเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณลุงวัย 75 ปีท่านหนึ่งบอกผมว่า ผมเคยคิดว่าต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดไปจนวันตาย แต่พอได้ลองทำตามที่หมอแนะนำทั้งดื่มชา ค่ะ